คุณผู้ชมดินที่เรา ปรุงเสร็จแล้วก็ดูส่วนผสมที่เขาผสมกันแล้วคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูจากที่เราผสมของเราที่เราผสมกันแล้ว ออกมารูปร่างหน้าตาของดินปลูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะมีเศษฟางที่มีประโยชน์มากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ ผสมกับดินปลูกและผสมกับปุ๋ยด้วยคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะเป็นการคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็คือเราสามารถที่จะตักไปใส่กระถางได้ สวัสดีทักทาย FC เพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชน ทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายๆแจ๊คบ้านไร่ไชยคำพาเพื่อนๆคุณผู้ชม มาอยู่ที่ ข้างๆสวนคุณผู้ชมครับคือมาอยู่ที่ลานข้าวของเกษตรกรเพื่อนบ้านเราข้างๆสวนเราคุณผู้ชมครับ วันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาทำอะไรเอ่ย คุณผู้ชมในช่วงที่ เพื่อนบ้านเราสีข้าวก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วคือหลังฤดูเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วคุณผู้ชมลานข้าวที่เขาใช้มัดข้าวเป็นกองๆคุณผู้ชมครับมารวมลานไว้รวมลานข้าวไว้ที่นี่คุณผู้ชม เสร็จแล้วเพื่อนบ้านเราคือจะนำรถมาสีข้าวสีให้เมล็ดข้าวออกจากฟางข้าวใช่ไหมครับคุณผู้ชมหลายท่านคงจะนึกออกว่ารถสีข้าว ออกจากรวงข้าวคุณผู้ชมครับทุกๆลานข้าวของเกษตรกรชาวนาเวลาเราทำนาเนาะคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่จะหลุดออกมาจากท้ายรถสีข้าวก็คือฟางคุณผู้ชมครับฟางเขาจะแยกเขาจะปลิวออกอีกทางด้านหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีเศษฟางเป็นชิ้นเล็กๆคุณผู้ชมครับที่จะหลุดออกมาแล้วก็แยกมาคนละกองเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปรับชมว่าให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยครับที่พูดถึงนั่นคืออะไรคุณผู้ชมครับ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่พูดถึงก็คือตรงนี้นี่เองคุณผู้ชมก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเป็นเศษฟางข้าวที่ออกจากบริเวณรถสีข้าวคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะเห็นเวลารถสีข้าวที่ลานรวมข้าวเขาจะมีปล่องที่แยกระหว่างฟางข้าวแบบนี้คุณผู้ชมครับฟางข้าวจากมัดข้าวอะไรเงี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็ส่วนมากอันนี้คือเจ้าของนาเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์เนาะไปเลี้ยงบัวเลี้ยงควายอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเป็นวัสดุที่เหลือทิ้งคุณผู้ชมครับคือเขาไม่เอาไปทำอะไรเลย ที่เราเห็น อยู่ทุกที่คุณผู้ชมครับก็คือสิ่งนี้นี่เองคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็คือเศษฟางข้าว ลักษณะเป็นมันป่นแบบนี้คุณผู้ชม และนี่คือสิ่งที่เราต้องการเลยคุณผู้ชมครับเกษตรอินทรีย์ของเราคือ เราต้องการสิ่งนี้ที่จะไปทำเป็นปุ๋ยหมักคุณผู้ชม หรือไม่ก็ไปผสมกับดินปลูกคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะนำสิ่งนี้ไปผสมกับดินปลูกคุณผู้ชมครับ มีทั้งเศษหญ้าและมีทั้งเศษข้าวคุณผู้ชมครับ มีวัสดุเป็นวัสดุที่บางเบาคุณผู้ชม เป็นวัสดุที่บางเบา แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือมีเมล็ดข้าวเขาจะมีเมล็ดข้าวที่รีบๆด้วยคุณผู้ชมครับ มีเมล็ดข้าวลีบที่ปลิวออกมาอยู่ในกองวันนี้ อยู่ในกองตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม นี่คือเขาจะแยกระหว่างคือเศษเล็ก ๆ แบบนี้กับ ที่เป็นฟางข้าวจากมัดข้าวแบบนั้นคุณผู้ชม และนี่คือของดีสำหรับเราเลยคุณผู้ชมครับ แบบนี้เราจะเห็นในทุกๆลานตากข้าวในทุกๆแปลงนาที่เขาทำการเกี่ยวข้าวด้วยมือ แล้วก็ทำมัดข้าวเสร็จแล้วก็คือรวมลาน รวมมัดข้าวมาไว้ที่ลานที่เดียว เพื่อที่จะทำให้รถมาสีข้าว พอรถมาสีข้าวแล้วเราก็จะเห็น สิ่งที่แยกออกมาจากรถสีข้าวคุณผู้ชมมีทั้งมีเป็นเศษแบบนี้ แล้วก็มีทั้งข้าวเมล็ดที่ลีบๆด้วยคุณผู้ชม แล้วก็มีทั้งเศษเล็ก ๆ อันนี้คือเจ้าของนาเขาไม่เอาแน่นอน แล้วก็สุดท้ายแล้วบางทีเขาก็บางนาบางแปลงคือเขาเผาทิ้งด้วยคุณผู้ชม และนี่คือสิ่งที่เราต้องการเลยคุณผู้ชม ถามว่าเราเอาไปทำอะไร เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้เต็มที่เลยคุณผู้ชมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็คือมี สิ่งดำๆสองอย่างคุณผู้ชมครับก็อันนี้เป็นขี้เป็ดเนาะเราไม่ใช้ขี้วัวขี้ควาย แต่ว่าเราใช้ขี้เป็ดคือ filter cake คุณผู้ชมครับ filter cake ที่เป็นวัสดุที่จากโรงงานอ้อยคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีแกลบเผาแกลบดำคุณผู้ชมที่อีกส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็มีเนี่ยฮะคุณผู้ชมที่เรานำมาที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี่คือแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เราจะมาผสมกัน อันนี้คืออัตราส่วนคือไม่มีเรากะเอาเลยคุณผู้ชมครับ ไม่มีอัตราส่วนอันนี้เราก็กะเอาตามความพอใจของเราได้เลยนะครับคุณผู้ชม เพื่อทำเป็นวัสดุที่ทำให้ดินไม่แน่นนั่นเองคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเมื่อเรานำวัสดุที่ดินปลูกที่เราผสมแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำมาทำการใส่กระถางได้เลยคุณผู้ชมพร้อมที่จะปลูกพืชปลูกผักได้ทุกชนิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ พอเรามาใส่กระถางแล้วเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับมีฟางแห้งที่เรานำมาผสมเป็นส่วนผสม แล้วก็ฟางตัวนี้เป็นวัสดุแทนแบบแกลบดิบคุณผู้ชมครับเพราะว่าแกลบดิบมีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคุณผู้ชม เมื่อเราทำส่วนผสมของเราเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใส่รถใส่กระบะปูน แล้วก็มาใส่ที่ถังยางรถมอเตอร์ไซค์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยคุณผู้ชมปลูกพืชผักได้ทุกชนิดเลยคุณผู้ชมรวมกระทั่งการเพาะกล้าด้วยคุณผู้ชมครับ เมล็ดพืชผักที่เรานำมาเพาะปลูกเราก็คือทำลักษณะเช่นเดียวกันแบบผักสวนครัวทุกอย่างเลยคุณผู้ชมแล้วก็เริ่มต้นมาเพาะกล้าในกระบะเล็กๆ ขนาดแบบนี้เลยได้เลยคุณผู้ชมครับ เมล็ดของพริกขี้หนูสวนที่เราเพาะกล้า แล้วก็ตอนนี้เขางอกได้ดีมากเลยคุณผู้ชม โดยใช้กระบะเพาะกล้าแบบนี้ แล้วก็ดินผสม ก็คือดินผสมที่เราผสมในวันนี้ลักษณะเดียวกันเลยคุณผู้ชมครับ เห็นไหมว่าเศษวัสดุเศษฟางที่เรานำมาวันนี้คือเป็นประโยชน์ดีมากๆเลยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดินที่เรา ปรุงเสร็จแล้วก็ดูส่วนผสมที่เขาผสมกันแล้วคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูจากที่เราผสมของเราที่เราผสมกันแล้ว ออกมารูปร่างหน้าตาของดินปลูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะมีเศษฟางที่มีประโยชน์มากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ ผสมกับดินปลูกและผสมกับปุ๋ยด้วยคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะเป็นการคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็คือเราสามารถที่จะตักไปใส่กระถางได้เลย ต้องการที่จะปลูกนะฮะคุณผู้ชมครับ เราได้ดินผสมแล้วคุณผู้ชมครับดินผสมเราก็พร้อมที่จะลงกระถางเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมลงกระถางไปได้เลยนะครับเทลงกระถางเสร็จแล้วก็อยากจะปลูกอะไรก็คือปลูกได้เลยคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะว่าง่ายไหมสะดวกไหมครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับง่ายและสะดวกไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมปลูกอะไรก็ปลูกได้เลยปลูกพืชผักสวนครัวทำแปลงเพาะกล้าก็ได้คุณผู้ชมพูได้หลากหลายมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เลยก็คือวัสดุที่เหลือทิ้งเหลือใช้ของเกษตรกรที่หลังจากที่ดูการทำนาแล้วคุณผู้ชมเศษฟางเห็นไหมเศษฟางมีประโยชน์มากมายเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคุณผู้ชมนี่คือแบบของดีทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมแทนแกลบดิบนะฮะคุณผู้ชม แทนแกลบดิบแกลบดิบเขามีราคาแพงมากเลยเราไม่ต้องไปซื้อเนาะเราใช้เนี่ยเศษฟางนี่คุณผู้ชมครับโอ้ดีมากเลยครับ เศษฟางที่เราเป็นวัสดุที่แบบโอ้เหลือทิ้งเหลือใช้อะไรเงี้ยครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยสุดยอดของ การปลูกพืชปลูกผักนะฮะคุณผู้ชมครับ ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมและก็อย่าลืมคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้ที่ Super Chat Super Sticker Super Thanks นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้ที่ส่งกำลังใจจาก Super Chat Super Sticker และก็ Super Thanks ได้นะฮะคุณผู้ชมครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีนะครับ